Indeem teamwork Indeem teamwork Indeem teamwork
สวัสดีค่ะ ทิพรัตน์วิมลศิลป์ค่ะ หรือโค้ชหนูม่วยนะคะ indeem ไฟป่าค่ะ หนูม่วยทำงานประจำควบคู่กับธุรกิจ indeem ค่ะ เป็นธรรมดาค่ะทำงานประจำมันก็จะต้องมีแต่หนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเครดิตฟรีค่ะ เราก็จะได้เครดิตจากธนาคารจากสถาบันการเงินเยอะแยะมากมายเลย ให้เรากู้ เราทำงานประจำเราก็ต้องสร้างฐานะใช่ไหมคะ แต่มันไม่ใช่เลยค่ะ หนูม่วยคิดผิดมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูม่วยเองนะคะ เป็นหนี้ค่ะ หนูม่วยเป็นหนี้นอกระบบค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆอะค่ะ มันเข้ามาที่ชีวิตเยอะแยะมากมายเลย มันรุมเร้าค่ะ มันทำให้หนูม่วยไม่มีทางออกค่ะ เลยต้องพึ่งนอกระบบ และวันหนึ่งนะคะ หนูม่วยต้องขอขอบคุณโค้ชเอมมี่มากๆเลยนะคะ โค้ชเอมมี่มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจให้หนูม่วยฟังนะคะ หนูม่วยก็เลยถามไปเลยค่ะว่า น้องเอ็มมันคืออะไรหรอ ใช่เครือข่ายไหม ทำไมหรอ ทำไมพี่ม่วยถึงบอกว่าใช่เครือข่ายไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบทำธุรกิจเครือข่าย เพราะพี่รู้ว่าธุรกิจเครือข่ายมันสามารถสร้าง passive income ให้พี่ได้ ถ้า indeem เป็นธุรกิจเครือข่าย โอเค พี่เอาแผนการตลาดเป็นยังไงหรอ น้องเอ็ม โค้ชเอมมี่เล่าให้ฟัง หนูม่วยตัดสินใจทำ indeem ตั้งแต่วันที่โค้ชเอมมี่มาชวนเลยค่ะ วันแรกที่โค้ชเอมมี่มาชวนนะคะ หนูม่วยไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวค่ะ หนูม่วยมองเห็นโอกาสค่ะ ไหนๆเราก็เป็นหนี้นอกระบบแล้ว หนูม่วยเลยตัดสินใจค่ะ พอหนูม่วยเรียนรู้อย่างจริงจังทำงานตามระบบนะคะ ที่ indeem ทำงานไม่ยากค่ะ เรามีสูตรสำเร็จในการสร้างรายได้ค่ะ มนุษย์เงินล้านทำเหมือนกันค่ะ คนเข้ามาใหม่ก็ทำเหมือนกันค่ะ เขาเราทำหนึ่ง สอง สามค่ะ สูตรของเรามีแค่นี้เองค่ะ มันทำให้หนูม่วยได้ปลดหนี้นอกระบบค่ะ ปลดหนี้กยศได้อีกด้วยค่ะ indeem คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกค่ะ เห็นโอกาสแล้วจงคว้าโอกาสนั้นไว้ โอกาสก็เหมือนอากาศค่ะ ถ้ามันได้ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป ทักหาคนที่แชร์คลิปนี้หรือโค้ชหนูม่วย indeem ไฟป่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะฮะชาว indeem team work ทุกท่านนะครับ ตัวผมผมกับพี่โจ้นะครับมาร่วมงานนะครับ
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่ๆทุกคนที่ผ่านคุณสมบัตินะครับได้ข่าวว่าผ่านมาตั้งแต่เดือนมีนานะครับแต่ว่าเราติดเรื่องของโควิดนะครับก็เลยเพิ่งได้จัดงานในวันนี้นะครับแล้วก็งานวันนี้เนี่ยจริงๆผมว่าสนุกสนานมากอยากได้งานแบบนี้จริงผมว่าเป็นต้นแบบงานที่ดีเนาะ
สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะผมอยากจะเป็นตัวแทนของทางทีมบริหารของบริษัท indeem นะฮะบริษัทของเราเนี่ยอายุประมาณ สาม ปีกว่าเกือบ สี่ ปีแล้ว เรามีมหาชนเนี่ยก้าวเข้ามาร่วมมือกับเราเนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียวก็ต้องขอบพระคุณนะครับทางของตัวของพี่โจเองนะฮะพี่ก้องกับพี่ตรงนะครับที่มี connection ที่มีเพื่อนๆนะพี่น้องนะครับเอ่อเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงให้ความมั่นใจในบริษัท indeem ที่ก้าวเข้ามาครับอย่างล่าสุดก็คือเป็นบริษัท เอ็น อาร์ เอฟ นะครับที่เป็นบริษัทมหาชนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับของประเทศไทยเขามั่นใจเราใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดได้สอนอะไรเรามาเยอะแยะมากมายหนึ่งอาชีพไม่พอครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพที่สองเป็นอาชีพที่สำคัญที่สำคัญที่สุดคืออาชีพที่สองต้องเป็นกระเป๋าหลักให้กับทุกคนได้ศึกษาธุรกิจ indeem ดูจากคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับทุกท่านที่ที่ดูอยู่ณตอนนี้ทุกๆคนและตัวของพี่ๆเองเนี่ยจะมองเห็นว่าบริษัท indeem เนี่ยสามารถตอบโจทย์ชีวิตของพี่ๆได้หรือเปล่าขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยที่ได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
indeem teamwork